ขาวแบบท่วมทุ่งเลยนะครับขี่ JJ3 นะครับผมคันนี้ลูกค้าเอามาให้ตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวลองขับรถลูกค้านะครับอาการควันขาวนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับควันขาวขาวแนวใด โอ้ ขาวแบบท่วมทุ่งเลยนะครับชัดเจนอาการนี่พบเจอเป็นประจำนะครับแก้ไขได้เดี๋ยวขอเช็คหัวฉีดดูก่อนนะครับผมถอดหัวฉีดออกมาเป็นเรียบร้อยนะครับผมล้างทำความสะอาดภายนอกนะครับก็จะมาเช็คโยกการเก็บแรงดันนี่คือเช็คหัวฉีดเบื้องต้นนะครับก็คือหัวฉีดบ่เก็บแรงดันนะครับสังเกตเบื้องเข็มเก็บแรงดันนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหัวที่มันปกตินะครับหัวที่มันปกติมันจะเก็บแรงดันประมาณนี้นะครับ แรงดันดีฉีดปกติ โอเคนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดเช็คอะไรข้างในนะครับเสียแน่นอนหัวนี้เดี๋ยวทำการซ่อมใหม่นะครับจบแน่นอน
กถอดออกมาแล้วโยกแล้วนะครับบ่เก็บแรงดันนะครับตัวนี้ก็คือตัวกากแรงดันของหัวฉีดนะครับแตกแบบนี้เลยนะครับผมก็ทำให้มันเก็บกากแรงดันไม่อยู่นะครับก็ให้รถเฮามีอาการควันขาวได้นะครับเดี๋ยวเสียเบื้องตาของดีมันจะเป็นแบบไหนตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะของทางร้านนะครับตัวนี้เป็นตัวเดิมที่ของลูกค้ามันเสียหายนะครับดูจากกล้องจุลทรรศน์นะครับจะบ่มีรอยแตกนะครับผมเดี๋ยวทำการเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้านะครับแล้วก็ประกอบกลับขึ้นกันเลยครับผมนะครับผมก็หลังจากที่แก้ไขไปนะครับเดี๋ยวสิมาขึ้นแทนโยกให้เบิ่งนะครับว่าค่ามันเป็นจังไดล็อกให้แน่นไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับปึ๊บ นิ่งนะครับถือว่าเป็นปกติดีนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวดูระยะยกของหัวฉีดนะครับฉีดก็เป็นปกติแล้วนะครับผมเดี๋ยวนำไปประกอบใส่รถนะครับว่าฉีดเป็นยังไงฉีดหายบ่นะครับอาการควันขาว ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวออกไปลองเบิ่งนะครับควันขาวสีหายบ่นะครับจากปกติท่วมทุ่งนะครับผมว่าเป็นรถขายปิ้งไก่ย้ำสีเศร้าบ่นะครับผมเดี๋ยวพาไปหลังจากที่แก้ไขไปนะครับลองเบิ่งนะครับตอนกดหนักๆนะครับสีมีควันขาวแก้ไขไปแล้วสิเป็นยังไงไปชมนะครับผม นะครับผมไม่มีนะครับเป็นควันดำปกติสำหรับรถ remap นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานสร้างเฮาพาลูกค้าออกไปลองขับเบิ่งนะครับโอเคครับผม
นะครับออกมาลองรถกับลูกค้านะครับหลังจากที่ซ่อมแล้วนะครับ
ครับได้อยู่ครับ
เคยซ่อมมาบ่ครับอ้าย
บ่ครับเพราะสีบ่เคยสอบ
ใช่กูเก่าไรบ่ครับ
แม่นครับบ่ปกติเกียร์1เกียร์2ก็ผ่อนขาวแล้ว
เพิ่งเขามาใช้บริการเทื่อแรกไว้
ตะกี้มันเปลี่ยนท่อก็ดีแมปอยู่
เฮ็ดไปดนแล้วบ่ครับ
โดนแล้ว2-3 ปีเลย
อ้ายเพิ่นเป็นลูกค้าเก่านะครับเขามาใช้บริการซ่อมหัวฉีดนะครับผม สำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่อยากเข้ามาตรวจเช็คก็สามารถสอบถามได้นะครับก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับก็จะทำการตรวจเช็คงานก่อนที่จะส่งงานนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่รถมีปัญหาแบบนี้หรือว่าเจออาการแบบนี้ควันขาวแบบนี้นะครับก็เอาเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับพร้อมบริการเต็มที่นะครับนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับผมซ่อมหัวฉีดโดยเฉพาะโดยตรงนะครับมีเครื่องเทศ โอเคครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ 095-2322655 นะครับผมโอเคขอบคุณครับ